ในค่ายฝึกศิลปะการต่อสู้แห่งหนึ่งนะคะ มีฉากที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีเกิดขึ้น คือการเผชิญหน้าระหว่างคนที่แข็งแกร่งกว่า กับคนที่อ่อนแอกว่า ฝ่ายหนึ่งคือเฉียนจิน อัจฉริยะที่ทุกคนยอมรับเลย เขามีทักษะโล่ระฆังทองระดับ 3 ส่วนอีกฝ่ายคือหนิงเจียเซี่ยวค่ะ เป็นแค่คนธรรมดาที่อยู่แค่ระดับ 2
ครับ ซึ่งในโลกของการต่อสู้เนี่ย ช่องว่างแค่ระดับเดียว มันก็เหมือนเหวเลยนะ ที่แบบข้ามไปได้ไม่ง่าย
ใช่ค่ะ แต่ว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้มันมีอะไรบางอย่างที่ไม่ธรรมดาซ่อนอยู่ วันนี้เราเลยจะไม่ได้มาแค่เล่าเรื่องการต่อสู้นะคะ แต่จะมาเจาะลึกกันว่า เมื่อกฎของโลกถูกท้าทายด้วยระบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเนี่ย อะไรมันจะเกิดขึ้น
ประเด็นเรื่องกฎกับระบบนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย คือในเรื่องเนี่ยบรรยายไว้ชัดมากว่า อาณาจักรที่แตกต่างกันของศิลปะการต่อสู้แบบเดียวกัน มักจะเป็นตัวแทนของช่องว่างที่ไม่สามารถเชื่อมเข้าด้วยกันได้ นี่คือกฎเหล็กของโลกนี้เลย ทุกคนเข้าใจดี
อืม
พวกเขามองหนิงเจียซิ่วด้วยความจะว่าสงสารก็ได้ ปนสมเพชชนิดชนิด จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อตัวละครที่ถูกมองว่าอ่อนแอที่สุด กลับมีเครื่องมือที่สามารถโกงกฎพื้นฐานนี้ได้ เราจะมาดูกันว่ามันส่งผลต่อจิตใจตัวละคร กลยุทธ์ และก็โครงสร้างอำนาจทั้งหมดได้ยังไง
งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพของผู้แข็งแกร่งอย่างเฉียนจินกันก่อนเลยค่ะ บรรยากาศตอนนั้นคือเต็มไปด้วยเสียงซุบซิบที่แบบยกย่องเขา
ครับผม
พอเขาได้ยินแบบนั้น เขาก็หัวเราะออกมาเลยนะ แบบพอใจมาก
ใบหน้าเต็มไปด้วยความหยิ่งผยองเลย เหมือนกับชัยชนะมันนอนมาอยู่แล้ว
ที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้แค่อยากจะชนะเฉยๆนะคะ แต่ดูเหมือนจะสนุกกับการข่มเหงคนที่อ่อนแอกว่าด้วย
ในเรื่องเขาใช้คำที่น่าสนใจมากครับว่า ความรู้สึกพึงพอใจในทางที่ผิด หรือ perverse satisfaction
อ๋อ
ซึ่งมันบอกอะไรได้เยอะเลยครับ นี่ไม่ใช่ความสุขของนักสู้ที่ได้เจอคู่ต่อสู้ที่เก่งๆนะ แต่มันคือความสุขจากการได้ยืนยันอำนาจของตัวเองผ่านการกดขี่คนอื่น
แล้วคนรอบข้างเหรอคะ
สิ่งที่น่าวิเคราะห์ยิ่งกว่าตัวเฉียนจินน่ะก็คือปฏิกิริยาของฝูงชนเนี่ยแหละครับ พวกเขาไม่ได้ห้ามเลยนะ แต่กลับซุบซิบถึงชะตากรรมของหนิงเจียซิ่ว
เหมือนยอมรับไปแล้วว่าผู้แข็งแกร่งคือผู้ชนะ
ใช่ครับ มันคือการยอมรับในกฎของผู้แข็งแกร่งโดยดุษฎีเลย เป็นนกลไกทางสังคมที่เราจะเห็นได้บ่อยๆ ในโลกที่แบบอำนาจคือทุกสิ่ง การยอมจำนนต่อผู้มีอำนาจคือทางรอดที่ดีที่สุดไงครับ
ซึ่งนั่นยิ่งทำให้การกระทำของหนิงเจียซิ่วหลังจากนี้น่าทึ่งขึ้นไปอีกค่ะ คือในขณะที่ทุกคนมองว่าเขาเป็นลูกแกะในปากสิงโต แววตาของเขากลับนิ่งสงบมากไม่มีความกลัวเลย
อืม
ในใจเขาก็ยอมรับนะคะว่าถ้าเป็นตัวเขาคนเดิมเนี่ยสู้ไม่ได้แน่นอนแต่เขากลับคิดว่าตอนนี้สิ่งต่างๆ
ครับ
แตกต่างออกไปแล้ว อะไรล่ะที่ทำให้เขาเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้
สิ่งที่แตกต่างออกไปที่ว่ามันก็คือการเข้ามาของระบบนั่นแหละครับหนิงเจซิ่วเนี่ยเขาได้เปิดใช้งานฟังก์ชันพิเศษที่เรียกว่าแผงความสามารถ
อารมณ์เหมือนหน้าจอ status ในวิดีโอเกมเลยใช่ไหมคะ
แบบนั้นเลยครับ แล้วเขาก็เพิ่งได้รับรางวัลเป็นคะแนนความสามารถมา 500 คะแนน
โห 500 คะแนน
ใช่ครับ นี่ไม่ใช่พลังที่เพิ่มขึ้นตามธรรมชาติ แต่มันคือทรัพยากรจากข้างนอกที่เปลี่ยนสมการพลังทั้งหมดได้ในทันทีเลย
การมีอยู่ของแผงความสามารถนี่มันเหมือนเป็นเครื่องมือที่นิยมมากเลยนะคะ ในนิยายเว็บยุคใหม่ๆ
ใช่ครับ
มันทำให้การเติบโตของตัวละครมันจับต้องได้เป็นตัวเลขชัดเจน
ต่างจากนิยายกำลังภายในแบบเก่าๆ ที่การบรรลุแต่ละขั้น มันจะเป็นเรื่องความเข้าใจเชิงนามธรรมมากกว่า ประเด็นนี้คมมากครับ การใช้ระบบที่เหมือนเกมเข้ามาในโลกการต่อสู้แบบดั้งเดิมเนี่ย มันสร้างความขัดแย้งที่น่าสนใจมาก มันลดทอนคุณค่าของพรสวรรค์ การฝึกฝนที่ยาวนานลงไป
แล้วก็แทนที่ด้วยการบริหารจัดการทรัพยากรให้ดี
ถูกต้องครับ ความคิดของหนิงเจซิ่วเปลี่ยนไปทันทีเลย เขาไม่ได้คิดแค่ว่าจะรอดยังไง แต่คิดไปถึงขั้นว่าจะชนะได้ยังไงด้วย
อืม
มีประโยคหนึ่งที่เขาคิดในใจ ซึ่งสะท้อนมุมมองที่เปลี่ยนไปแบบชัดเจนมากคือ แม้แต่อัจฉริยะด้านศิลปะการต่อสู้ที่น่าเกรงขามที่สุด ก็เทียบไม่ได้กับเขาที่เคยใช้กลโกง
โอ้โห เขามองว่าตัวเองเป็นผู้เล่นที่รู้ช่องโหว่ของเกมไปแล้ว
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่ตัวละครที่ต้องเล่นไปตามบท
และด้วยความมั่นใจใหม่นี้นะคะ เขาก็ไม่รอช้าเลย เปิดฉากสงครามประสาททันที เขาพูดกับเฉียนจินด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันว่า อีอี ไม่ต้องห่วงว่าข้าจะกลัวปีศาจและทำให้กางเกงเปียก ข้ากล้าหาญมาตลอด
ครับ
แล้วก็ตบท้ายด้วยประโยคเด็ดที่แทงใจดำเฉียนจินมากสำหรับเจ้าเฉียนจิน ถ้าเจ้ากลัวปีศาจและกางเกงเปียก อย่ามาขอข้าแล้วกัน เพราะข้าจะไม่ให้สัตว์เยือมกางเกงของข้า
โอ้โห
ทั้งห้องเงียบกริบเลยค่ะ ทุกคนคือตะลึงไปเลย
การเลือกตอบโต้ด้วยคำพูดแบบนี้เป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจนะครับ คือแทนที่จะเก็บไพ่ตายไว้เงียบๆ แล้วรอสวนกลับทีเดียว เขาเลือกที่จะยั่วยุฝ่ายตรงข้ามให้เสียสมาธิก่อน
เป็นการเดิมพันที่เสี่ยงมากเลยนะคะ
เสี่ยงมากครับ แต่ถ้าสำเร็จผลตอบแทนก็สูงเหมือนกัน
แต่ในมุมของคนอื่นการทำแบบนี้มันเหมือนการฆ่าตัวตายชัดๆเลย
ใช่ครับ ไม่มีใครชื่นชมความกล้าหาญเขาเลย
แต่กลับมองว่าเขากำลังรนหาที่ตาย
มีคนพูดขึ้นมาเลยว่า เดิมทีเฉียนจินอาจจะแค่ตบสั่งสอนสองสามที แต่ตอนนี้เขาอาจจะหักขาทิ้งเลยก็ได้
ที่น่าตกใจกว่าคือทัศนคติที่ว่า นี่เป็นความผิดของหนิงเจียซิ่วเองที่ไม่เจียมตัว
ซึ่งความคิดเห็นของฝูงชนนี่แหละครับ ที่ตอกย้ำแก่นเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่ง ในเรื่องได้สรุปความคิดของหนิงเจียซิ่วไว้ว่า ในโลกนี้ที่ถูกครอบงำโดยปีศาจ การอ่อนแอเป็นบาปที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
โห
มันเป็นโลกทัศนะแบบปฏิบัตินิยมสุดขั้วเลย ที่ศีลธรรมความถูกต้องเป็นเรื่องรองจากพลัง
ตรรกะของคนรอบข้างก็เลยกลายเป็นว่า การที่คุณอ่อนแอแล้วยังกล้าท้าทายผู้แข็งแกร่ง ถือเป็นความผิดของคุณเอง
ถูกต้องครับ เขามองว่านำโศกนาฏกรรมมาสู่ตัวเอง พวกเขาไม่ได้มองว่าคนที่กระทำอย่างเฉียนจินเป็นฝ่ายผิดเลยแม้แต่นิดเดียว
แล้วผลของการยั่วยุก็เป็นไปตามคาดเลยค่ะ เฉียนจินโกรธจนหน้าเขียวเลยคำรามลั่นว่าหนิงเจียซิ่วเจ้ากำลังรนหาที่ตาย
ครับ เราก็พุ่งเข้ามาเลย
ใช่ค่ะ พุ่งเข้ามาพร้อมหมัดขนาดเท่ากระสอบทราย บรรยากาศคือตึงเครียดสุดๆ ในขณะที่ทุกคนคิดว่านี่คือจุดจบแล้วนะ หนิงเจียซิ่วกลับสงบนิ่งอย่างน่าประหลาด
ยังมีแก่ใจหัวเราะเบาๆด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ เพราะเขากำลังมองสิ่งที่ไม่มีใครเห็น นั่นก็คือ แผงความสามารถของเขา
จังหวะนี้สำคัญมากครับ มันแสดงให้เห็นความแตกต่างระหว่างนักสู้สองประเภทแบบชัดๆ เลย เฉียนจินขับเคลื่อนด้วยอารมณ์โกรธ ความหยิ่ง
แต่อีกคนกำลังคิดวิเคราะห์
ใช่ หนิงเจียซิ่วกำลังเข้าสู่โหมดการคิดเชิงกลยุทธ์ เขากำลังวิเคราะห์ข้อมูลเหมือนผู้เล่นเกมที่กำลังจะอัปเกรดตัวละครก่อนไปสู้กับบอส
ใช่เลยค่ะ ข้อมูลบนแผงของเขาระบุว่า ชื่อ หนิงเจียซิ่ว ศิลปะการต่อสู้ โล่ระฆังทองระดับ 2 มีค่าประสบการณ์ 11,200
อืม
เทคนิคการต่อสู้ หมัดก้าวหยาง ระดับที่ 4 ค่าประสบการณ์ 499,900 และที่สำคัญที่สุด คะแนนความสามารถ 500
ระดับ 3 ถ้าต้องการจะเอาชนะเขา ก็ต้องอัปเกรดทักษะเดียวกันนี้ให้เท่ากัน
เป็นการตัดสินใจที่ฉลาดมากนะคะ คือไปสู้กันที่จุดแข็งที่สุดของศัตรูเลย
ใช่ครับ แทนที่จะพยายามใช้จุดแข็งของตัวเองไปสู้กับจุดแข็งของเขา ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ผล
เขาคำนวณเร็วมากเลยค่ะ ว่าต้องการอีก 189 คะแนน เพื่อจะเลื่อนขั้นโล่ระฆังทองเป็นระดับ 3
ซึ่ง 500 คะแนนที่มีอยู่มันเหลือๆเลย
เขาก็เลยตัดสินใจใช้ไป 200 คะแนนอัปเกรดทักษะโล่ระฆังทองทันที
เป็นการบริหารจัดการทรัพยากรภายใต้ความกดดันที่ยอดเยี่ยมมากครับ การตัดสินใจนี้มันสะท้อนให้เห็นว่า ความแข็งแกร่งในโลกทัศนะแบบใหม่นี้ ไม่ได้มาจากพรสวรรค์หรือการฝึกฝนอย่างเดียว
แต่มาจากการตัดสินใจที่ถูกต้องในการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่ด้วย
ใช่เลยครับ หนิงเจซิ่วอาจจะไม่มีพรสวรรค์เท่าเฉียนจิน แต่เขามีระบบและความสามารถในการใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุดในสถานการณ์คับขัน
แล้ววินาทีแห่งการเปลี่ยนแปลงก็มาถึงค่ะ ในใจของหนิงเจียซิ่วคิดอย่างตื่นเต้นว่า เอาละถึงเวลายกระดับแล้ว
ครับ
ทันทีที่เขาจัดสรรคะแนนเสร็จสิ้น บูม คลื่นพลังงานมหาศาลก็ปะทุออกมาจากร่างกายของเขา หมุนวนอย่างบ้าคลั่ง
เป็นการทิ้งท้ายฉากนี้ไว้แบบ น่าตื่นเต้นสุดๆ เลย มันคือจุดเปลี่ยนของเรื่องราวอย่างแท้จริงครับ จากเบี้ยล่างที่รอวันโดนกระทืบ เขากำลังจะกลายเป็นผู้ท้าชิงที่เท่าเทียมกันได้ในพริบตาเดียว
ถ้าเรามองภาพรวมทั้งหมด จะเห็นว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องราวการแก้แค้นของคนอ่อนแอกว่านะคะ แต่มันคือการสำรวจประเด็นที่ลึกซึ้งกว่านั้น
อืม
สิ่งที่เราเห็นจากภายนอก ทั้งระดับพลัง สถานะทางสังคม มันอาจจะไม่ใช่ตัวชี้วัดที่แท้จริงอีกต่อไปแล้ว
เมื่อมีปัจจัยอย่างระบบเข้ามาเกี่ยวข้อง
การกระทำของหนิงเจียซิ่วที่ตอนแรกดูเหมือนบ้าบิ่น จริง ๆ แล้วมันคือการเดิมพันที่ผ่านการคำนวณมาอย่างดีแล้ว
ถูกต้องครับ มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับคำจำกัดความเดิมๆเลย ถ้าความแข็งแกร่งสามารถสร้างขึ้นมาได้ในทันทีแบบนี้ คุณค่าของคำว่า อัจฉริยะ ที่ต้องใช้เวลาฝึกฝนมานาน มันยังจะมีความหมายเดิมอยู่ไหม
นั่นสิคะ
แล้วถ้าทุกคนสามารถเข้าถึงทางลัด หรือการโกงโชคชะตาแบบนี้ได้ สังคมที่เคยขับเคลื่อนด้วยกฎของผู้แข็งแกร่ง จะเปลี่ยนไปทางไหน
เส้นแบ่งระหว่างความยุติธรรมกับความไม่ยุติธรรม มันจะถูกขีดขึ้นมาใหม่ยังไง เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้คิดได้น่าสนใจมากเลยค่ะ ซึ่งคำตอบบางส่วนอาจจะรอเราอยู่ในการปะทะที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้
ครับผม
พลังที่เพิ่งถูกปลุกขึ้นมาของหนิงเจียซิ่วจะเปลี่ยนผลลัพธ์ของการต่อสู้ครั้งนี้ได้จริงหรือเปล่า และการเผชิญหน้ากันของโล่ระฆังทองระดับ 3 เหมือนกัน จะจบลงในรูปแบบไหน ถ้าอยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป อย่าลืมติดตามการเจาะลึกของเราในครั้งหน้าค่ะ